วันนี้จะพาไปตามล่าหาทุเรียนนะคะ เป็นทุเรียนแช่แข็งค่ะ โซเนี่ยค่ะนี่รา ราคาต่อลูก ออกออก นี่ดีกว่า ป่ะเราไปดูกันค่ะ ทุเรียนแช่แข็ง <laughs> เย็บ พาทุเรียนกลับบ้าน จะมาปอก ทุเรียนให้ดูค่ะ อันนี้ เอาวางให้เขาเอ่อ ละลายหายเย็นแล้วนะคะ แล้วก็มาปอกดูค่ะว่าเป็นยังไง ฟึบ มันเป็นอย่างนี้ค่ะ มันจะกินได้ไหมเนี่ย ใช่นะ เนี่ย มันก็เละเลย ปลาร้าเลย มันก็แช่แข็งมานะคะ พวกหนามเหนิมออฟ หนามเหนิมเนี่ยมันก็ มันก็จะอ่อนกว่าปกตินิดนึง โอ้ย อลิเวอร์มาดูนี่ สิหัวตัดทุเรียนอะ สิอะ ลองจับ อายไม่เหม็นหรอ ตรงนี้ ลองจับดูจะ มันไม่เหม็นขนาดนั้นหรอก โอ้ ต่อลิ้นขนาดนั้นเลยเหรอ สิจับจับน้ำดูดิแตะแตะ โหเหม็นขนาดนั้นเลยเหรอ ชาดาม โอ้ ไอ้อ้วนออกมาเลยจ้า พัม โอ้นี่ใหญ่มากเลยแต่มันจะอร่อยหรือเปล่านี่แหละเดี๋ยวกัน เสร็จแล้ว น่าจะหมดเออน่าจะหมดละหมดละทั้งลูก สองร้อยสามสิบโคน นี่ครับได้ทั้งหมดหนึ่งลูก เยอะเยอะอยู่นะ แต่ว่ามันมันจะอร่อยหรือเปล่าเนี่ยลองนี่กันนะ ไม่ค่อยมีรสชาติทุเรียน มันมันอ่อนเกินไปหรือเปล่าทุเรียน อ่า บางพูมันอาจจะแบบ มันจะอ่อนเกินไปอันนี้โอเคอยู่ค่ะแต่ว่า ก็คือความกรอบเนี่ยอย่าไปถามหานะคะมันมันนิ่มมาแล้วตั้งแต่แช่แข็งมาแล้ว ใครที่ชอบทุเรียนปลาร้าก็โอเคไปทำข้าวเหนียวมูนนะ <laughs> โอเค หืม ก็ ก็ไม่ได้แย่อะ เดี๋ยวลองเรียกลูกมา ออลี ไอหมอแฝดิ โอ๊ยอ่าขมวดเดี๋ยวดูดิอ่ะสิ ลองดิลองนี่ดิ เออเป็นไง อ๋อไปถุยทิ้ง เหม็นเหรอ ประเด็นดิ
Det smager godt.
อ่าจริงเหรอ ผมไม่ชอบ มัน มันพูดยาก มันก็แก้ขัดได้อะมัน แต่มันไม่ ไม่ถึงกับแซ่บเวอร์ อย่างเนี้ยดูเลยอ่อน <laughs> อ่อนมาก บางพูมันก็ บางพูมันก็เป็นทุเรียนค่ะ <laughs> บางพูมันก็อ่อนเกินไปจน จนไม่มีกลิ่นทุเรียน ก็ได้ลองแล้วก็รู้แล้วเนาะก็ ก็ ก็ไปซื้อที่เขาส่งมาจากเมืองไทยเป็นกล่องๆไปไปทานดีกว่าค่ะ อันนี้ อันนี้ก็ <laughs> ครั้งเดียวก็ก็น่าจะพอ <laughs> เป็นทางเลือกค่ะ ให้ค่ะ บายบายนะคะ หาซื้อได้ที่อินโคนะคะ อินโกค่ะ ครับ บ๊ายบายค่ะ